เมื่ออายุ เกิน 35 ปีคนส่วนใหญ่
Try things I think David
ใช้ชีวิตเหมือนถูกจองจำ
very well in his
ไม่ใช่ในคุกจริงๆแต่ในจิตใจของตนเองคุณเคยสังเกตไหม เราเติบโตขึ้นมาโดยเชื่อว่าเราต้องเป็นคนมีเหตุผลเท้าอยู่บนพื้น
Man thinking.
และต้องละทิ้งความฝันในวัยเด็กแต่ฉันจะบอกคุณบางสิ่งที่อาจฟังดูเหลือเชื่อศัตรูที่ใหญ่ที่สุดของความมั่งคั่งความสุขและเป้าหมายชีวิตของคุณอยู่ตรงวิธีที่คุณใช้จินตนาการของคุณในวันนี้ เมื่ออายุเกิน 35 ปีคนส่วนใหญ่ตื่นขึ้นมองโทรศัพท์รู้สึก
If you want to attract money, you've got to see yourself already winning.
แน่นหน้าอก และเริ่มจินตนาการ ถึงความหายนะ
You've got to understand
บิลที่กำลังจะครบกำหนดอีเมลที่อาจสร้างปัญหาการประชุมที่แน่นอนว่าจะถูกวิจารณ์นั่นคือตัวอย่างของจินตนาการที่ทำงานแต่กลับถูกใช้เป็นอาวุธต่อคุณฮิลกล่าวว่าจินตนาการคือพลังที่ทรงอานุภาพ
that
ที่สุด
already got it. First of all, clearly understand
ในโลก และฉันเห็นทุกวันว่ามันถูกใช้ไปกับความกลัวอย่างไรคุณเคยนับครั้งไหมที่คุณนอนคิดในใจถึงสิ่งที่เลวร้ายที่สุดที่อาจเกิดขึ้นและสุดท้าย
nothing is created
สิ่งนั้นก็ไม่เกิดขึ้นจริงมันเป็นแบบนี้ จิตใจสร้างภาพร่างกาย
or destroyed. That means everything's already here.
ยอบตอบสนองเหมือนกับเป็นเรื่องจริงและชีวิตของคุณก็เดินตามภาพเหล่านั้น
What it
เมื่ออายุเกิน 35 ปีเมื่อคุณมีหลักฐานของความล้มเหลวมากขึ้นเรื่องราวเชิงลบนี้ก็จะทำงานอัตโนมัติคุณเห็นไหมหยุดสักครู่และมองไปรอบๆเก้าอี้ที่คุณนั่งโทรศัพท์กล้องที่คุณดูฉันสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดเคยเป็นภาพก่อนที่จะกลายเป็นวัตถุสิ่ง อำนวยความสะดวกทุกอย่างที่คุณใช้วันนี้เริ่มต้นจากจิตใจของคนที่กล้าใฝ่ฝันถ้านี่เป็นจริงกับสิ่งของทำไมจะไม่เป็นจริงกับรายได้สุขภาพหรือความสัมพันธ์ของคุณ
The iPhone The iPhone came from a series of ideas
ฉันได้เรียนรู้ว่าคุณสามารถไปเยือนอนาคตด้วยจินตนาการและนำมันกลับมาสู่ปัจจุบันได้ นี่คือวิธีที่คนประสบความสำเร็จสูงทำงานพวกเขาเห็นเส้นทางที่ต้องการไปและเริ่มทำตัวเหมือนเป็นคนที่ไปถึงที่นั่นแล้ววิลเลียมเจมส์เรียกเทคนิคนี้ว่าการเป็นนักแสดงแสดงภายในใจจนบทบาทนั้นกลายเป็นตัวคุณเองมันไม่ใช่เวทมนต์แต่มันคือการนำทางทางจิตใจ ตอนเราเป็นเด็กประมาณ 4-5 ขวบเราใช้ชีวิตแบบนี้ทั้งวันคุณเคยสังเกตเด็กที่จดจ่ออยู่กับโลกของตัวเองไหม
Individuals entered into his mind,
เขาไม่ได้ วอกแวกแต่กำลังฝึกฝนความสามารถที่สร้างสรรค์ที่สุดของเราโรงเรียนโดยไม่ตั้งใจสอนสิ่งตรงข้ามหยุดฝันจดจ่อสิหลายสิบปีต่อมาหลัง
and they kept holding the idea.
35 หลายคนทำได้แค่จ่ายบิลวันจันทร์ถึงศุกร์และหนีในวันหยุดสุดสัปดาห์ ไม่ใช่เพราะขาดสติปัญญาแต่เพราะลืมไปว่านอกจากการเห็นฟังดมชิมและสัมผัส เรายังมีความสามารถขั้นสูงการรับรู้ความตั้งใจความจำสัญชาตญาณการใช้เหตุผล และจินตนาการด้วยเครื่องมือเหล่านี้คุณสามารถ เขียนบทชีวิตใหม่
All the stuff came from that enabled them to build the phone.
ได้ ฉัน เคยอยู่ฝั่งตรงข้าม
The stuff's already been here.
นั้นมีบางวันที่ฉันอยู่ที่สถานีดับเพลิงโตรอนโตฉันหมกมุ่นอยู่กับภาพเดิมในใจหลายชั่วโมงบิลค้างจ่ายเงินน้อยประมาณ
Nothing is
100,000 บาทไทยต่อเดือนและไม่มีมุมมองอนาคตรู้สึกตัวเองเล็กมากจนกระทั่งฉันหยิบหนังสือขึ้นมาความคิดใหม่เข้ามาการเปลี่ยนแปลงแรกไม่ได้เกิดขึ้นกับเงินเดือนแต่เกิดขึ้นกับภาพที่ฉันซ้ำอยู่ฉันเปลี่ยนฉากขาดแคลนเป็นภาพความรุ่งเรืองที่ชัดเจนเห็นบริษัทดำเนินงานลูกค้ามาถึงเช็คถูกฝากฉันเก็บภาพนี้ไว้จนมัน ผลักดันให้ฉัน
Created or destroyed.
ลงมือทำและการลงมือ
All science, all theology teaches it.
เกิดขึ้นไม่ใช่เพราะฉัน
If nothing's created or destroyed,
โชคดีแต่เพราะจิตใจที่มีวิสัยทัศน์เริ่มมองหาโอกาสที่เคยอยู่ตรงนั้นแต่ฉันไม่เห็น คุณอาจพูดว่าแต่ฉันเป็นคนสมจริง การเป็นสมจริง มักหมายถึงการเป็นคนมองโลกในแง่ร้ายที่มีเหตุผลวิทยาศาสตร์ พฤติกรรมมีคำเรียกสิ่งนี้ว่าคติด้านลบหากไม่ฝึกฝ่ายจิตใจ จะให้ความสำคัญกับภัยคุกคามมากกว่าการปลดปล่อยเมื่ออายุเกิน 35 กับความรับผิดชอบและบินมากขึ้นอคตินี้ดูเหมือนความรอบคอบ แต่กลับกลายเป็นกรงขัง
Everything that is already here. Our problem is
อยากลอง ทดสอบเร็วไหม
we've got to wait until we see it.
สังเกตความคิดของคุณ 24 ชั่วโมง และจดว่ามีภาพในใจเท่าไหร่ ที่เป็นสิ่งที่คุณไม่ต้องการรถติดที่หยุดชะงักลูกค้ายกเลิกการตรวจสอบผลลัพธ์ไม่ดีรายการนี้น่าตกใจ และควรน่ากลัวเพราะนี่คือตัวสะท้อนของบทปัจจุบันของคุณ ข่าวดีคือจินตนาการเป็นกลางคุณสามารถกำหนดทิศทางได้พลังสร้างสรรค์ไหลอยู่ในตัวคุณตลอดเวลา และภาพที่คุณรักษาจะกำหนดการสั่นสะเทือนของร่างกายคุณรู้สึกเป็นอารมณ์หากภาพคือความกลัวร่างกายก็สั่นสะเทือน
Outside before we believe we've got
ด้วยความ กลัวหากภาพคือเป้าหมายร่างกายก็สั่นสะเทือนด้วยความเชื่อมั่นสิ่งนี้เปลี่ยนวิธีที่คุณพูดเดินเลือกและโลกจะตอบสนองตามโทนนี้
dealing with the
นี่คือเหตุผลที่แสร้งทำจนกว่าจะสำเร็จ ใช้ได้ผลเมื่อทำด้วยความซื่อตรง คุณไม่ได้โกหกแต่คุณกำลังซ้อมบทบาทที่คุณตัดสินใจรับ ตอนนี้มาดูวิธีปฏิบัติ เพราะนี่คือจุดที่คนส่วนใหญ่ล้มเหลว ถ้าชีวิตจริงกำลังตะโกนฉันจะเปลี่ยนภาพในใจอย่างไร ขั้นแรกทำให้สิ่งที่มองไม่เห็นชัดเจนแทนที่จะพูดว่า ฉันอยากหาเงินมากขึ้น
Physical world.
ให้บรรยายฉากราวกับเป็นเฟรมของหนัง
These little
7:02 เช้าคุณตื่น โดยไม่ต้องตั้งนาฬิกาปลุกรู้สึกสงบ ในอกมองบัญชีเงินฝากมีเงินมากกว่า 200,000 บาทไทย ข้อความจากลูกค้ายืนยัน โปรเจกต์ที่คุณรักตารางงานของคุณมีช่วงเวลาโฟกัส และพักผ่อนรู้สึกถึงเนื้อสัมผัสของเช้าวันนี้ ขั้นที่ 2 ทำซ้ำภาพนี้ในเวลาเดียวกัน ตอนตื่นและก่อนนอน เป็นเวลา 30 วัน ขั้นที่ 3 ปะทะกับความจริง ทำการกระทำเล็กๆทุกวันเหมือนที่ตัวคุณในอนาคต
Got eyes.
จะทำเขียนข้อเสนอ นัดประชุมเรียน
Start to see yourself mentally
20 นาทีจัดการการเงินจินตนาการให้ทิศทางการกระทำให้ร่างกายตอบสนอง
keeping
คุณกังวลเกี่ยวกับการไม่หลอกตัวเอง ใช่ไหม ดีมากเปลี่ยนคำว่า ภาพลวงตา เป็นการฝึกซ้อม นักกีฬาทำแบบนี้อยู่เสมอตัวอย่างที่มีชื่อเสียง จิมแคร์รีเล่าว่าเมื่อเขายังไม่มีบทบาทใดๆเขาเขียนเช็ค ให้ตัวเอง และจินตนาการว่ามีสัญญาเข้ามาหลายปีต่อมาเขาเซ็นงานที่มีมูลค่าเกินกว่าเช็คดังกล่าวจุดสำคัญไม่ใช่เช็คแต่เป็นการใช้จินตนาการอย่างเข้มข้น
Even the faculty
เพื่อเปลี่ยนภาพลักษณ์ตัวเองคุณ
use your imagination. See yourself already in possession.
ไม่จำเป็นต้องเป็นนักแสดงฮอลลีวูดเพื่อใช้วิธีนี้แค่ต้องใช้เวลา 5 นาทีอย่างสงบ และมีความกล้าที่จะยอมรับสิ่ง งงที่คุณต้องการจริงๆ และเพราะหลังจากอายุ 35 ตารางเวลาของคุณมักเต็มไปด้วยกิจกรรมนี่คือทางลัดที่ใช้ได้ผล ในสัปดาห์หน้า ตั้งนาฬิกาปลุกตอน 9 โมงเช้าบ่ายโมง และ 6 โมงเย็น พร้อมข้อความว่า ฉาก เมื่อเตือนปิดตาเป็นเวลา 60 วินาที และปรับภาพหลักในขณะนั้น ในจิตใจของคุณหากคุณกลัวการตกงานให้ เปลี่ยนเป็นฉากที่
That will flip your mind onto a specific frequency.
แสดงความสามารถคุณส่งมอบโครงการอย่างชัดเจน และได้รับการยอมรับหากเป็นเรื่องนี้ให้เปลี่ยนเป็นฉากความเป็นระเบียบ คุณเห็นตารางบัญชีรู้สึกโล่งใจ และดำเนินการอย่างชัดเจน 60 วินาที 3 ครั้ง งอวันดูเหมือนเล็กน้อยแต่เป็นวิธีการรีโปรแกรมนิสัยทางจิต การฝึกซ้อมเล็กๆ บ่อยๆ ลองทำทันที มองวัตถุ3ชิ้นใกล้ตัวและพูดในใจว่า สิ่งนี้เริ่มจากภาพ ทำตอนนี้การขัดจังหวะเล็กๆ นี้ทำลายรูปแบบ ทำไม่ได้ และเตือนเราสิ่งชัดเจนที่มักลืมไป
Frequency.
โลกยอมตามภาพที่ได้รับการสนับสนุนอย่างมั่นคงชีวิตคุณก็เช่นกัน
Dynamic desire.
สุดท้ายท้าทายสำหรับผู้ที่ต้องการก้าวไปไกล และใช่มันง่าย เป็นเวลา 30 วันห้ามไม่ให้ภาพที่คุณไม่ต้องการปรากฏใน 15 นาทีแรก หลังตื่นนอนหากปรากฏขึ้นให้แทนที่ด้วยฉากสำคัญเดียว จากอนาคตที่คุณปรารถนาฉากเดิมซ้ำทุกวันหากพลาดเริ่มใหม่ในวันถัดไปหลังจากครบสัปดาห์สังเกตอารมณ์สมาธิและการตัดสินใจของคุณ คุณจะรู้ว่ามิใช่ ความจริงที่พันธนาการคุณหลัง 35 แต่คือภาพยนตร์ ที่คุณเล่นซ้ำภายใน
Going to start forward.
และภาพยนตร์นี้คุณมีหน้าที่ เป็นผู้กำกับ
You want to attract what you actually
ตั้งแต่วันนี้ เมื่อฉันคิดถึงการที่โรงเรียนหล่อหลอมเราฉันรู้สึกทั้งเศร้าและโกรธ เศร้าเพราะเด็กผู้สร้างสรรค์ในตัวฉันถูกกฎเกณฑ์ที่ตั้งใจดีชะลอความคิดและโกรธ เพราะระบบโดยไม่รู้ตัวได้เปลี่ยนจินตนาการให้เป็นความอับอายฉันจำได้ชัดเจนวันที่เลื่อยสายพานทำร้ายหัวแม่มือของฉันที่เดนเฟอร์เทคและไม่นานหลังจากนั้นฉันออกจากโรงเรียนทำงาน งานโง่ๆเปลี่ยนน้ำมันเติมน้ำมันทำงานใดๆที่จ่ายเงินในตอนท้ายวันแผลที่หัวแม่มือเจ็บ กายแต่สิ่งที่
You've got to see yourself now already with it.
หนักใจยิ่งกว่าคือ การรู้ว่า
And no, it's only a period of
ในสายตาคน อื่นฉันกลายเป็นคนปฏิบัติได้จริง ไม่มีสิทธิ์ ทอฝันและนี่คือสิ่งที่การศึกษาดั้งเดิมทำกับผู้คนนับล้าน เปลี่ยนความอยากรู้อยากเห็นให้กลายเป็นความยอมจำนน มองอย่างเยือกเย็น เด็กจนถึงอายุ5 ขวบใช้ชีวิตอยู่ในจินตนาการอย่างต่อเนื่อง นี่คือสภาพธรรมชาติของพวกเขา แต่เมื่อก้าวเข้าสู่ปีการศึกษาพวกเขามักสูญเสียสิทธิภายในการสร้างสรรค์ตั้งคำถามและเสี่ยงการวิจัย จากการทดสอบหลายล้านชิ้นแสดงให้เห็นว่าความคิดสร้างสรรค์ลดลงอย่างมากตามปีการศึกษา
Moving you become
นี่ไม่ใช่เรื่องเล่าแต่สามารถวัดได้การลดลงนี้ไม่ใช่ความผิดของคนใดคนหนึ่งแต่เป็นผลรวมของนโยบายวิธีประเมินผลและแรงกดดันให้ถูกต้องที่เน้นคำตอบที่ถูกต้องมากกว่าคำถามที่เป็นต้นฉบับ คุณเคยนับไหมว่าหลัง 35 คุณเซ็นเซอร์ตัวเองกี่ครั้งก่อนเขียนไอเดีย เด็ดเกินไป ไม่ได้เงิน ไม่เข้ากับเรซูเม่ ประโยคเหล่านี้คืออิฐของคุกที่มองไม่เห็นผลลัพธ์สะสม ยิ่งคุณตำหนิเด็กผู้สร้างสรรค์ในตัวเองมากเท่าไหร่ก็ยิ่งง่ายที่จะยอมรับกิจวัตรธรรมดาเป็น
right. You don't get what you
ความจริง การวิจัยแสดงให้เห็นว่าความสามารถในการคิดแตกต่าง ความสามารถในการสร้างหลายวิธีแก้ปัญหาสำหรับปัญหาเดียว มักลดลงในวัยเด็ก และวัยรุ่นเว้นแต่จะได้รับการฝึกฝนอย่างตั้งใจ ซึ่งหมายความว่าปัญหาไม่ใช่สิ่งที่ไม่สามารถแก้ไขได้แต่ถูกละเลย แล้วนี่เกี่ยวกับเงินอย่างไร ทุกอย่างเมื่อจินตนาการถูกกดไว้คุณมักมุ่งเน้นแต่เส้นทาง ปลอดภัย งานที่มั่นคง กิจวัตรที่คาดเดา ได้การเลือกที่ขับเคลื่อนด้วยความกลัววิทยาศาสตร์พฤติกรรมอธิบายว่าสมองให้ความสนใจกับสิ่งลบมากกว่า
Get what you are.
การวิจารณ์การสูญเสียความเสี่ยง มากกว่าสิ่งบวกนี่เป็นความลำเอียงที่รู้จักกันดี สิ่งไม่ดีมีน้ำหนักมากกว่าสิ่งดี นี่อธิบายได้ว่าทำไมความเสี่ยงทางการเงินเล็กน้อย จึงกลายเป็นภัยพิบัติทางอารมณ์ที่ไม่สมส่วนในใจคุณ และทำไมหลายคนถึงเลือกคุกสะดวกสบายของเงินเดือนที่แน่นอนแทน นี่จะกระโดดสู่ไอเดียที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวา นอกจากนี้ความเชื่อมโยงระหว่างเงินกับสวัสดิการทางอารมณ์ เป็นเรื่องจริงแต่ซับซ้อน การวิจัยแสดงว่าความไม่มั่นคงทางการเงินเพิ่มความรู้สึกเชิงลบและจำกัดความสามารถในการสร้างสรรค์ขณะที่มีทรัพยากรเพียงพอในระดับหนึ่งลดความเครียดประจำวัน และเปิดพื้นที่ในจิตใจให้จินตนาการและวางแผนกล่าวอีกนัยหนึ่ง เมื่อคุณกดจินตนาการเพราะกลัวเสียเงินคุณมักสร้างปัญหาที่คุณกลัวขึ้นมาเอง ความคิดสร้างสรรค์น้อยลงนวัตกรรมน้อยลงทางเลือกในการสร้างรายได้น้อยลงความไม่มั่นคงทางอารมณ์มากขึ้น นี่คือวงจรอุบาทที่ต้องถูกต่อ ฮัดด้วยเจตนาและนี่ไม่ใช่แค่ทฤษฎี
Then you've already got it.
ฉันเห็นสิ่งนี้ในผู้คนที่มีอายุมากกว่า 35 ปีและยอมรับที่จะ
You've got it.
ไม่พยายาม ฉันยังเห็นในบริษัทใหญ่หลายแห่งที่สูญเสียอนาคต เพราะปฏิเสธที่จะจินตนาการถึงความเป็นไปได้ที่แตกต่าง บริษัทที่เคยเป็นผู้นำมีความรู้และทรัพยากรกลับพ่ายแพ้ต่อผู้ที่กล้าที่จะจินตนาการเส้นทางใหม่ และลงมือทำตัวอย่างเช่นโคแดกมีเทคโนโลยีดิจิตอลเก็บไว้ในตู้เซฟแต่ยังคงยึดติดกับโมเดลเก่าความไม่สามารถจินตนาการโลกถ่ายภาพใหม่ได้ทันท่วงทีนั้นทำให้พวกเขาต้องจ่ายราคาสูง รูปแบบนี้ซ้ำๆในเรื่องราวขององค์กรหลายแห่ง เมื่อจินตนาการถูกลดค่าเป็นเพียงความบันเทิงสำหรับเด็กความเสียหายจะกลายเป็นล้มละลายจริง แล้วควรทำอย่างไร ก่อนอื่นต้องยอมรับว่า ความสมจริงแบบผู้ใหญ่ มักเป็นข้ออ้างของความกลัวฉันยอมรับเรื่องนี้กับตัวเอง หลังจากบาดเจ็บที่นิ้วหัวแม่มือ ฉันอาจยอมรับว่า มันก็เป็นแบบนี้แหละ แต่ฉันเลือกที่จะเปิดเวิร์กช็อปของจินตนาการอีกครั้งหากคุณต้องการออกจากคุกคุณต้องมีการฝึกฝนที่ชัดเจน ซึ่งสร้างความสามารถเชิงสร้างสรรค์ทีละขั้นตอนที่โรงเรียนและชีวิตค่อยๆทำให้เสื่อมลงนี่ไม่ใช่เทคนิคลึกลับแต่เป็นการฝึกฝนเชิงปฏิบัติ นี่คือบางวิธีที่ฉันใช้กับนักเรียนและคนทั่วไป ซึ่งสามารถเปลี่ยนความสงสัยให้กลายเป็นการปฏิบัติ จัดสรรเวลาควิสนาทีต่อวันสำหรับการเล่นอย่างจริงจัง นี่ไม่ใช่การวางแผนธุรกิจแต่เป็นการเล่นกับความคิดโดยไม่ตัดสินเลือกวัตถุธรรมดาและว่า10การใช้งานที่เป็นไปไม่ได้ทำเช่นนี้เป็นเวลา 21 วันความอายจะหายไปเมื่อฝึกบ่อยๆ ลดความสมจริงด้วยการทดลองขนาดเล็กแทนที่จะพูดว่า ฉันจะลาออกจากงาน ลองทำว่า ฉันจะขายคลาสหนึ่งเล่มอีบุ๊กหรือบริการใดๆ เป็นเวลา 4 สัปดาห์ การทดสอบเล็กๆ ลดความกลัวและแสดงผลลัพธ์จริง และจินตนาการจะกลับคืนมาเมื่อได้รับข้อเสนอแนะอย่างรวดเร็ว เขียนบทสนทนาภายในใหม่แทนที่จะพูดว่า ฉันทำไม่ได้ ให้ถามว่า ฉันจะทำอย่างไรได้บ้าง เปลี่ยนคำถามจาก นี่ปลอดภัยไหม เป็น นี่จะเป็นอย่างไรในรูปแบบผลิตภัณฑ์ขั้นต่ำ ภาษาเปลี่ยนโฟกัสของสมองและโฟกัสจะสร้างภาพ ฝึกฝนการเล่าเรื่องแบบเด็กอีกครั้งจินตนาการถึงวันสมบูรณ์แบบในอีก 5 ปีและบรรยายรายละเอียด ทางประสาทสัมผัส คุณอยู่ที่ไหนเสียงอะไรได้ยินกลิ่นอะไรอยู่รอบตัวใครอยู่รอบข้างทำสิ่งนี้ตอนตื่นนอน หรือก่อนนอนการทำซ้ำสร้างความเชื่อมั่น สร้างแฟ้มสะสมผลงานการลองผิดลองถูก จด 3 ไอเดียต่อสัปดาห์และลงมือทำส่วนเล็กที่สุดของมันบันทึกสิ่งที่เรียนรู้อัตราความสำเร็จไม่สำคัญสิ่งสำคัญคือ ให้จินตนาการสื่อสารกับความจริง หากคุณคิดว่านี่เป็นไปไม่ได้หลังอายุ 35 จำไว้ว่าการเปลี่ยนแปลงใหญ่ภายนอกเริ่มจากการฝึกภายในฉันไม่ได้บอกว่ามันจะสะดวกสบาย
As 60,
ครั้งแรกที่ฉันอนุญาตให้จิตใจฝันฉันรู้สึกกลัวหัวเราะและอาย อารมณ์ต่างกันในแต่ละช่วงเวลาแต่ความแตกต่าง ระหว่างคนแก่กับคนที่เจริญเติบโตคือความเต็มใจ ใช้จินตนาการเป็นเครื่องมือในการตัดสินใจไม่ใช่เป็นเพียงความบันเทิง ตอนนี้มีความท้าทายเล็กๆทำเป็นสัญญากับตัวเอง 7 วันติดต่อกันเมื่อมีไอเดียสร้างสรรค์เกิดขึ้นให้จดลงก่อนตัดสินใจแม้มันจะดูเลวไหลสัปดาห์สุดท้ายเลือกไอเดียที่แปลกที่สุด
If you want to attract
และทำการทดลองขนาดเล็ก 3 วันวัดผลปรับแก้เรียนรู้หาก
you've got to see yourself already.
10 วัน
You've got to understand.
ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นให้กลับไปเริ่มต้นใหม่ มันดูเรียบง่าย และจริง แต่ความเรียบง่ายจะปรับโปรแกรมการปฏิบัติ สุดท้ายอย่าเข้าใจฉันผิด ฉันไม่ได้ขอให้คุณกลายเป็นนักฝัน ที่ไม่รับผิดชอบฉัน ขอให้คุณกู้คืนอิสรภาพทางจิตที่ชีวิตผู้ใหญ่พยายามแลกด้วยความปลอดภัย เมื่อเด็กจินตนาการพวกเขาไม่คำนวณกำไรพวกเขาทดลองความเป็นไปได้เราเกิน 35 ต้องการสิทธิ์เดียวกันแต่มีการกระทำวินัยและเกณฑ์สังเก
Attracting
ตว่าความคิดสร้างสรรค์ไม่ใช่ความหรูหรา
I think Ayn Rand put it very well in this new book.
มันคือเครื่องจักร เอาชีวิตรอดในโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วหากโรงเรียนสอนให้เชื่อฟังให้สอนตัวเองตอนนี้ว่าจะจินตนาการทดลองและสร้างทางเลือกใหม่ทำเช่นนี้คุณจะเห็นว่าคุกนั้นสร้างจากความคิดที่คุณยอมรับไม่ใช่โซ่จริง หลัง 35 ปีความกลัวที่ทำให้คนติดอยู่มากที่สุด คือความรู้สึกว่าช้าเกินไปช้าเกินไปในการเปลี่ยนงานช้าเกินไปในการเปิดธุรกิจช้าเกินไปในการเรียนรู้ทักษะใหม่ ช้าเกินไปในการได้ชีวิตที่แท้จริงที่ต้องการความคิดนี้เจ้าเล่ห์ดูสมจริงแต่แท้จริงแล้วเป็นหนึ่งในภาพลวงตาที่ใหญ่ที่สุด อายุไม่ได้จำกัดแต่ภาพลักษณ์ตัวเองที่คุณพกพาตลอดเวลานั้นต่างหากที่จำกัดขอบเขตที่คุณเชื่อว่าสิ่งใดเป็นไปได้ถูกกำหนดโดยภาพ
If you want to attract what you
ในจิตใจที่คุณสร้างมาตลอดหลายปี
got to see yourself already.
เมื่อใครพูดว่า
You've got to understand.
ฉันทำไม่ได้ ไม่มีเวลาแล้ว ฉันพลาดโอกาสที่เหมาะสมไปแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นจริงคือเขาไม่เห็นอะไรนอกจากภาพที่ตนเองยอมรับว่าเป็นจริงคุณเคยพูดกับตัวเองบ่อยๆไหมว่า ถ้าฉันเริ่มเมื่อ10 ปีก่อนตอนนี้ ฉันคงดีกว่านี้
Already got it. First of all, clearly understand this.
นี่คือหนึ่งใน กับดักที่พบบ่อยที่สุด
Nothing is created
เพราะมันสร้างความเสียใจแต่ก็เป็นข้ออ้างไม่ให้ลงมือทำตอนนี้งานวิจัยแสดงให้เห็นว่าความรู้สึกว่าแก่เกินไป มาจากจิตใจมากกว่าชีววิทยา
destroyed.
การวิจัย ของมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดเกี่ยวกับอายุ
That was everything already here.
ยืน
Not in one state, certainly not.
และการรับรู้ได้ชี้ให้เห็นแล้วว่าปัจจัยสำคัญในการสร้างตัวเองใหม่ ไม่ได้อยู่ที่อายุจริงแต่ขึ้นอยู่กับความเชื่อเกี่ยวกับความหมายของอายุคนที่เชื่อว่าการแก่ตัวเท่ากับการเสื่อมถอยมักจะประสบกับข้อจำกัดทางร่างกายและอารมณ์มากขึ้นแต่ผู้ที่มองว่าอายุเป็นช่วงเวลาของโอกาสใหม่
I that
กลับมีพลังงานมากขึ้น มีความกระตือรือร้นและมักมีชีวิตยืนยาวขึ้นไม่ว่าคุณจะอายุ 35 45 55 หรือ 65 คุณยังมีเวลาในการสร้างวัฏจักรชีวิตใหม่ลองคอ
individuals entertained in their mind.
ดิดถึงคนที่พบเป้า หมายในชีวิตช้ากว่าคนอื่นฮาแลนด์แซนเดอร์หรือที่รู้จักในชื่อผู้พันแซนเดอร์ของ
They kept holding the idea.
KFC อายุ 65 เมื่อเขาเริ่มขยายแนวคิดไก่ทอดที่กลายเป็นเครือข่ายระดับโลกเนลสันแมนเดลาถูกจองจำเป็นเวลา 17 ปีและได้รับ ตำแหน่งประธานาธิบดีแอฟริกาใต้
All the stuff into us that enabled them to build the club.
หลังอายุ 70 ตัวอย่างเหล่านี้
The stuff had already been here.
ไม่ใช่เรื่องมหัศจรรย์แต่เป็นเพียงเตือนใจว่าอายุไม่ใช่อุปสรรคแต่ความเชื่อต่างหากที่เป็น
Nothing
ฉันได้ประสบกับเรื่องนี้ด้วยตัวเองเมื่อฉันลาออกจากโรงเรียนตั้งแต่ยังเด็กเมื่อฉันได้รับบาดเจ็บ
Created or destroyed
และคิดว่าไม่มีอนาคตดูเหมือนว่าฉันได้สูญเสียทุกโอกาสฉันไม่มีการศึกษาไม่มีเครือข่ายและไม่มีเงินและเมื่อฉันตัดสินใจลาออกจากหน่วยดับเพลิงเพื่อเปิดธุรกิจทำความสะอาดผู้คนหัวเราะเยาะฉันคุณไม่มีการศึกษาจะไปสู้กับบริษัทใหญ่ได้อย่างไร
Already here.
พวกเขาพูดหากฉันเชื่อในภาพลักษณ์ที่พวกเขามีต่อฉันชีวิตที่เหลือของฉันคงต้องลากไปจากงานหนึ่งไปอีกงานหนึ่งรอรับเงินเดือนสิ้นเดือนแต่ฉันเลือกที่จะเลี้ยงดูภาพลักษณ์อีกแบบหนึ่งที่แสดงให้เห็นว่าฉันเจริญรุ่งเรืองแม้ว่าในเวลานั้นไม่มีใครเข้าใจ
We've got it.
ความกลัวที่จะมาสายเกี่ยวพันโดยตรงกับความกลัวความล้มเหลวเมื่อคุณรวมสองสิ่งนี้เข้าด้วยกันจะเกิดความอัมพาตที่สมบูรณ์แบบคุณไม่ทำอะไรเพราะคิดว่าจะไม่สำเร็จและคุณเชื่อว่าจะไม่สำเร็จเพราะคิดว่าเวลาผ่านไปแล้วเหมือนกับการใช้ชีวิตอยู่ในห้องขังที่ล็อกจากภายในหลายคนหลังอายุ 35 เริ่มใช้ชีวิตแบบอัตโนมัติและนั่นคือจุดที่ชีวิตเริ่มหลุดมือไปคุณสังเกตไหมว่าวันแต่ละวันดูเหมือนจะเหมือนกัน ตื่นนอนทำงานจ่ายบิลแล้วนอนแล้วทันใดนั้นก็ผ่านไป1 ปีและไม่มีอะไรเปลี่ยนไปการจองจำไม่ได้อยู่ภายนอกแต่เกิด ขึ้นภายใน วิทยาศาสตร์ได้พิสูจน์แล้วว่าความคิดสามารถสร้างร่างกายได้การศึกษาด้านจิตวิทยาเชิงบวกแสดงให้เห็นว่าคนที่เชื่อในความเป็นไปได้มีพลังงานมากกว่ามีแรงจูงใจมากกว่าและมีสุขภาพดีกว่าเมื่อจิตใจเต็มไปด้วยภาพความร้ายพลังร่างกายจะตอบสนองด้วยความเหนื่อยล้าหมดกำลังใจและแม้กระทั่งอาการทางกายภาพจึงไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่หลายคนหลังอายุ 35 รายงานความเหนื่อยล้าสะสมความเครียดเรื้อรังและความไม่สุขใจนี่ไม่ใช่แค่ชีววิทยาแต่เป็นผลโดยตรงจากวิธีที่พวกเขามองตัวเอง ตอนนี้ลองคิดดูถ้าจิตใจของคุณสามารถสร้างข้อจำกัดที่ชัดเจนได้ มันจะสามารถสร้างอิสรภาพได้เหมือนกันหรือไม่ หากภาพลักษณ์ตัวเองคือภาพวาดในจิตใจคุณสามารถวาดภาพนั้นใหม่ได้แน่นอนว่านี่ ต้องใช้การฝึกฝน เช่นเดียวกับที่คุณคุ้นเคยกับการมองตัวเองว่าเล็กคุณก็สามารถคุ้นเคยกับการมองตัวเองว่าใหญ่ได้นี่คือจุดที่จินตนาการสร้างสรรค์เข้ามามีบทบาทแทนที่จะทำซ้ำฉากของความผิดหวังและความขาดแคลนทุกวันคุณต้องเริ่มสร้างฉากใหม่ภาพใหม่ที่จะครอบงำการรับรู้ของคุณ หนึ่งในแบบฝึกหัดที่ทรงพลังคือทุกวันเป็นเวลา 15 นาที ให้คุณจินตนาการว่ากำลังมีชีวิตอยู่ในชีวิตที่คุณต้องการจริงๆไม่ใช่ฝันไกลแต่เป็นความจริงปัจจุบันรู้สึกถึงอารมณ์รายละเอียดและสภาพแวดล้อมคุณเห็นอะไรได้ยินอะไรสัมผัสอะไรดมอะไร ยิ่งฉากสมจริงเท่าไหร่มันยิ่งฝังลึกในจิตใต้สำนึกของคุณการฝึกง่ายๆนี้สามารถเปลี่ยนแปลงภาพลักษณ์ตัวเองได้และเมื่อภาพลักษณ์ตัวเองเปลี่ยนชีวิตทั้งหมดของคุณก็จะตอบสนองต่ออัตลักษณ์ใหม่นั้น ดังนั้นฉันจึงบอกว่าไม่สำคัญว่าคุณจะอายุ 35 45 หรือ 65 เวลาที่สำคัญจริงๆคือปัจจุบันและถ้าคุณใช้ปัจจุบันสร้างภาพใหม่ความคิดใหม่และการกระทำใหม่คุณจะเป็นอิสระจากคุกที่ใหญ่ที่สุดนั่นคือความคิดที่ว่าคุณสายเกินไป ความแตกต่างระหว่างผู้ชนะกับผู้ถูกขังไม่ใช่โชคไม่ใช่พรสวรรค์ หรือสถานการณ์ภายนอกแต่คือความต่อเนื่อง
You've got to become what you want.
ผู้ชนะจุดไฟแห่ง
You've got to realize.
จินตนาการเหมือนการออกกำลังกายกล้ามเนื้อส่วนผู้ถูกขังถือมันเป็นของเล่นเด็กที่เก็บเข้าตู้เมื่อต้องเผชิญชีวิตจริงคุณอาจมีไอเดียเดียวกันข้อมูลเหมือนกันเครือข่ายเหมือนกันแต่ก็ไม่เกิดอะไรขึ้นเพราะภาพลักษณ์ที่คุณเลี้ยงดูทุกวันนั้นเล็ก ยากจน
The minute you hold your mind in harmony with the
และยอม จำนน ทำไมบางคนสามารถเปลี่ยนประกายเล็กๆให้กลายเป็นจักรวรรดิในขณะที่คนอื่นฝังมันตลอดไปคุณเคยสังเกตไหมว่ามักมีข้อแก้ตัวพร้อมอยู่เสมอไม่มีเวลาไม่มีทรัพยากร
want,
ไม่มีประสบการณ์
then you've already got it.
นี่ไม่ใช่เหตุผลแต่ เป็นข้ออ้างที่ยึดคุกไว้ลองจินตนาการ
It's only a period of time till physical form.
คนสองคนได้รับโอกาสเดียวกันคนหนึ่งเห็นประตูคนหนึ่งเห็นแต่ความเสี่ยงความแตกต่างเริ่มจากจิตใจคนที่เห็นประตูจะรักษาภาพที่ชัดเจนในสิ่งที่ต้องการไว้
You've got it.
และรู้สึกถึงภาพนั้นอย่างเข้มข้น
Intellectually, and you can talk
ลงมือทำเหมือนกับว่าคุณ เป็นคนที่ใช้ชีวิตแบบนั้นแล้วคนตรงข้าม
you've got an emotion you can share.
จะจินตนาการแต่ปัญหาคำนวณสถานการณ์ล้มเหลวและลงมือทำเพื่อปกป้องตัวเองและสมองก็จะตอบสนองสร้างผลลัพธ์ที่ดูเหมือนพิสูจน์ว่าพวกเขาถูกนี่ไม่ใช่เวทมนต์นี่คือสาเหตุ
It's only a period of time till called the
และผลลัพธ์ความคิดสร้างอารมณ์อารมณ์กำหนดพฤติกรรมและพฤติกรรมสร้างผลลัพธ์ง่ายแต่ร้ายแรงเมื่อมองข้าม ลองนึกถึงสตีฟ จ็อบส์เขาไม่ได้รอให้ตลาดบอกว่าควรมีอะไรเขาจินตนาการถึง ประสบการณ์ก่อนที่สินค้าจะเกิดขึ้น iPhone ไม่ได้เกิดจากการสำรวจตลาดแต่เกิดจากวิสัยทัศน์
That is the law personal See yourself.
ที่แน่วแน่ว่าเทคโนโลยีจะผสานเข้ากับชีวิตผู้คนได้อย่างไรเขากำหนดมาตรฐานและดึงโลกให้เข้ามาหาเขาความหมกมุ่นนี้กับภาพที่ชัดเจนและทำซ้ำคือสิ่งที่แยกผู้สร้างออกจากผู้ตามคุณอยากเป็นคนที่ก๊อปปี้สิ่งที่มีอยู่แล้วหรือคนที่วาดสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต
Attraction very little.
อีกด้านหนึ่งก็มีตัวอย่างชัดเจนของความล้มเหลวเพราะขาดวิสัยทัศน์บริษัทและผู้บริหารที่มีทรัพยากร
Yes, man thinking.
และตำแหน่งสูญเสียทุกอย่างเพราะไม่จินตนาการถึงอนาคตและยึดติดกับอดีต เราเห็นยักษ์ใหญ่ที่มีโอกาสเปลี่ยนเส้นทางแต่แกล้งทำเป็นไม่เห็นการเปลี่ยนแปลง และจ่ายราคาสูงนี่ไม่ใช่แค่เรื่องเทคโนโลยีแต่เป็นเรื่องของกรอบความคิดหากคุณสับสนระหว่างความเป็นจริง
If you want to attract what you want, you've got to see yourself already with it.
กับหลับตา คุณก็เซ็นสัญญากับ ความหยุดนิ่ง
You've got to understand.
ฉันเห็นสิ่งนี้ด้วยตนเองในชีวิตการทำงานฉันจำได้ว่างานสัมมนาครั้งหนึ่งมีชายอายุ50ต้นๆเข้ามาหน้าแข็งเต็มไปด้วยความสงสัยบอกว่าตัวเองแก่เกินไปที่จะฝันในการฝึกหนึ่งฉันให้เขาบรรยายรายละเอียดของวันธรรมดาในอีก3 ปีข้างหน้าราวกับว่าเขาใช้ชีวิตแบบนั้นแล้วตอนแรกมีเสียงหัวเราะตะกุกตะกักจากนั้นเงียบและเมื่อเขาเริ่มบรรยายเสียงสั่นและคอของเขาตึงมีอารมณ์จริงผสมระหว่างความอายและความโล่งใจ
If you want to attract what you want, you've got to see yourself already with it.
ในตอน จบของค่ายเขาไม่ได้กล่าวสุนทรพจน์ใหญ่แต่ ทำสัญญาเล็กๆว่าฉันจะลองขายบริการที่ฉันคิดมาหลายปี70
You've got to understand.
วันต่อมาผู้ช่วยของฉันแสดงอีเมลจากเขาพร้อมภาพร้านที่ปรับปรุงแล้วลูกค้าใหม่และข้อความขอบคุณที่เขียนว่าฉันคิดว่าช้าไปแล้วแต่ฉันคิดผิด
Already got it.
ปฏิกิริยาของ เขาเริ่มจากความประหลาดใจจากนั้นกลายเป็นความโกรธเชิงบวกโกรธเพราะรอนานเกินไปพลังงานที่ปลดปล่อยออกมาจากเขาสร้างการเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริง
So clearly understand. Nothing is
จินตนาการให้แนวทางการกระทำเล็กๆแต่ต่อเนื่อง ให้รูปทรง หากคุณต้องการ
Destroyed.
เปลี่ยนสถานการณ์คุณต้องทำให้ความแตก
Then he
ต่างนี้ใช้งานได้
not in one place, certainly in another.
จริงก่อนอื่นรักษาภาพในใจทุกวัน ไม่ใช่จินตนาการเปล่าแต่เป็นแผนปฏิบัติบรรยายรายละเอียด คุณคือใครทำอะไรตอนเช้า พฤติกรรมเป็นอย่างไรภาษาแบบไหนที่ใช้ต่อมาจัดอารมณ์ให้สอดคล้องกับ ภาพหากภาพไม่กระตุ้นความ
The iPhone comes The iPhone came from a series of ideas.
รู้สึกมันก็ไม่มีพลังสุดท้าย ลงมือทำ micro action ที่เฉพาะเจาะจงเฉพาะตัวคุณในอนาคต อย่ารอความสมบูรณ์แบบจงรอความสอดคล้อง ความผิดพลาดใหญ่คือสับสนระหว่างจินตนาการกับภาพลวง
Individual entertained in their mind,
จินตนาการโดยไม่ ลงมือทำยังคงเป็นแฟนตาซีจินตนาการพร้อมการลงมือทำจึงเกิดการเปลี่ยนแปลงนี่คือขั้นตอนที่ใช้ได้ทันที
and they kept holding the idea
ใน 21 วันเลือกฉากเดียว ไม่ใช่5เพียงฉากเดียวเห็นตัวเองทำงานสำคัญที่ตัวคุณในอนาคตจะทำเสนอข้อเสนอ อัดวิดีโอพูดคุยกับลูกค้า
Until the stuff came to them,
เป้าหมาย
they enabled them to build the phone.
ทำสิ่งนี้ในรูปแบบที่
The stuff had already been here.
เล็กที่สุดทุกวันบันทึกผลหลังจาก1สัปดาห์ปรับแก้หลังจาก3สัปดาห์เร่งความเร็วสิ่งที่ฆ่าไอเดียไม่ใช่ขาดประกายแต่คือขาดการฝึกฝน
Nothing
อีกวิธีทรงพลัง กล้า สร้างความไม่สอดคล้องเล็กๆในวันของคุณ
Or destroyed. All science, all theology, all sense.
เพื่อทำลายโหมดอัตโนมัติ
If nothing's created or destroyed,
ไปประชุมโดยแต่งตัวต่างเล็กน้อยเปลี่ยนลำดับงานโทรศัพท์ก่อนอาหารกลางวันที่ปกติเลื่อนหลังเที่ยงการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้สร้าง synapse ใหม่ synapse ใหม่ สร้างภาพใหม่ อย่าประเมินค่าผลลัพธ์เป็นโดมิโนต่ำเกินไป ภาพที่ฟูมฟักด้วยวินัย
everything is already here.
เปลี่ยนพฤติกรรม
Our problem is
และพฤติกรรม สร้างโอกาสที่ไม่
we've got to wait until we see it
เคยมีมาก่อน ถ้าคุณอยากได้ผลลัพธ์ต่างออกไปหยุดทำซ้ำความคิดเดิมๆที่สร้างผลลัพธ์เหมือนเดิม รับผิดชอบต่อทิศทางของภาพ และมองความคิดสร้างสรรค์เป็นอาชีพ ไม่ใช่แค่ความ
outside before we believe we've got it.
บันเทิงโลก ตอบแทนผู้ที่กล้า จินตนาการและทำ
Start dealing with the non-physical
ด้วยความอ่อนน้อม ดังนั้นฉันถามคุณ คุณจะเป็นหนึ่งที่ฝังไอเดียของตัวเองหรือเริ่มฝึกจินตนาการที่สร้างผลลัพธ์ตั้งแต่วันนี้ ทำแบบฝึกหัดเล็กๆตอนนี้
world,
หลับตา2 นาทีเห็น ฉากความสำเร็จ
invisible world,
ชัดเจนรู้สึกมันพรุ่งนี้ทำซ้ำ
the world that you can't see through these little
หลัง 21 วันเปรียบเทียบถ้าไม่เปลี่ยนคุณละเมิดสัญญาแต่ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงคุณเริ่มออกจากคุกแล้ว ตัวเลือกง่ายการลงมือทำทุกวัน ความจริงที่คุณควรพกไปจากที่นี่คือ หลังจาก 35 ปีจินตนาการของคุณอาจเป็น คุกที่ยึดคุณไว้หรือเป็นกุญแจเปิดประตูสู่ชีวิตใหม่
Start to see yourself mentally using
ทุกความฝันทุกความปรารถนาเริ่มจากภาพที่ชัดเจนในใจถ้าคุณเรียนรู้ที่จะรักษาภาพนั้น และทำตามมันไม่มีอะไรหยุดการเติบโตที่มีให้คุณอยู่แล้ว
the faculty
และถ้าวันนี้คุณก้าวขึ้นบันไดของสติ
Use your imagination, see yourself already in possession of
แล้ว จำไว้ ว่า ในวิดีโอต่อไปคุณจะก้าวหน้าอีกขั้น ก้าวเล็กแต่ทรงพลังเพื่อให้ดีกว่าตัวเองในปัจจุบัน 1% ขอบคุณที่อยู่กับฉัน และพบกันในวิดีโอต่อไปที่กำลังปรากฏบนหน้าจอของคุณแล้ว
good you desire.